สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บนดินที่น้องป้องไปสุกๆคนเด้อจ้ามากูกระยำกัน พอเวลากูแล้ว คนที่ตกมาแล้วมานะผู้ใดมาคลิปกับฟ้าก็ไลค์ก็แชร์ก็ได้ตามให้ได้เด้อจ้าแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันหอม มากูกระยำเด้อ เนี่ย มันไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เลย กระยำปอดซ่านขี้ดินกระจุกแล้วดูเฮ้ย เข้ามาเลยเอา กูไว้ ดึงไว้เนี่ย
นักว่า
บ่ไหวแล้ว บ่ฉะนั้น ตนอันไอ้แม่เฮ็ดอยู่นั่นเกี้ยวอันไปดึงมาต่อไปกูซอยจนเป็นซวยเนาะ เนี่ยอยู่ในกล้อง เฮียเบิ่ง เฮีย มามาใหญ่เลยน้องอืม กระเทียมกระเทียม นี่แน่ นี่แน่ ใหญ่ยักษ์ กูแล้ววะ ใหญ่ดี ผักปลอดสารพิษเนาะ ไม่ได้หนยาจังหลบ
บ่โดนอย่าจะหลบเลย
เออ ลกออกอยู่แต่บางอันมันก็หัวมันฟังแต่ว่าลกยา
มันเน้นเลย เน้น ไอ้ตั้งใดได้ละยายได้บ่ไหวมันขาด
บางยามันขาด
ยังได้ได้ได้ไหวเด้อว่า
บ่สั่งมัน จะได้ไหม
<laughs>
มันไง
มาเยอะดิค่ะเขา คือมันกันเกาะ
เข้าบ่ได้ บ่ได้เอางีมออกอืม
อีว่าเขาบ่ได้วิ่งอยู่เหรอวะ
งีมน้อยนะบางอย่างนะ
อืม อืม อันนี้ของมันยาเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้จกเล็กนะ
อืม
กันไง
ไปกูแล้วกูจงไว้นะ
อันนี้ฮักโค้ยอันเนี้ย
อืม
ยาโค้ย
อืมเอาคืนเนอะ
บอเมบ่ได้เห็นแล้วบากโค้ยนะปลูกไว้กินตลอดแล้วสมาเรามันนี่แม่บ่ได้เห็นซ้อนหาก็เลยเอามาปลูกอี
เออ เออ ก็ได้กินย้อนแล้วเนาะ
ทุกปี นี่จ้า คนมัด
หันมาหนู
ใหญ่คักกระดอ
เออเออมักไง
โอ้จนบ่แอเอา
เฮีย
อืม สู้เด้
อันนี้ช่องหลูที่
เดี๋ยว
บ้านหนูนะ
เออ ใส่เบิ้ลเลย ก็ว่านะจ้างคนมาปลูกเรายังบ่ดูแลรักษา จ้างคนก็เบิดเยอะ อืม มาจะซ้ำจุด
จุกจุกกัน
แต่ตอนนี้ได้ก็งีมนะงีมน้อยนะมันติดกันแล้วเขาบอได้บี้นะบางอย่างนะ
อืม
มันเป็นหัวบัดดิ
หนู
ตามหัวเป็น เป็นยังว้านะบีมันเป็นหัวให้ อุ้ยจะใส่ มันเท้าเรา เอาใส่ให้แม่เอา นะ นะ นี่หัวใหญ่ยักษ์
หอมไร้สาร หอมไร้สารเด้อหอมแม่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจมาเอาเด้อ
เนี้ย ใครมาเล่นมา
ซื้อโหลซื้อโหลแฮมซะแฮมอีตุมซ่องจุก
ซื้อโหลแฮมแก้วเหรอ
เออแฮมแก้วอีตุมแก้วนึง โล ถ้าสามโลร้อยตัวก็
แค่เดี๋ยวตามที่จริงนี่ก็อย่างนี้ต้องห้าสิบบาทเดี๋ยวปีเนี่ยคณะฮักบอยอย่างสามสิบห้า
ยากระบุมีการแล้ว
ฮักบอ ฮักบอยเพราะปีอย่างสามสิบห้าก็อย่างนี้ต้องห้าสิบที่กรบ
ยากระบุมีการแล้วมันกันใจตายผู้เดียว
การจะตายเขาเดี๋ยวเนาะอัน แถวอยู่ใหญ่แถวอยู่วงกลางนะ สามโลร้อย
สามโลร้อยกันแน่
ว่าไงกันที่
ไม่ก็เหมือนกันนี่แหละคือกันนั่นแหละ
เขาสั่ง คนบ้านคนใหญ่จังเนี่ย
เขาสั่งคนยาอันนี้เขาไม่ได้โทน
มาทางเป็นปี
เออ หักไหลสาร
มาคือผง
อันนี้อันนี้เอาไว้คนละอันที่เออมันหันมาด้านนี้เด้อ
เออไว้ เนี่ย
คนละหันนะบอก ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ ลองหาหาเบิ่งเด้อ ไม่น้องเอ๋ยเห็นพวกข้าวก่อนเนี่ย ไลฟ์สด
จ้าทีมงานกูกระเทียมเยอะแยะเดิมมานะ กระเทียมเยอะเยอะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลอก
ไร้ซ่าน นี่นะนี่ไร้ซ่านเด้อเนี่ย
กู
บ่แสดงอำคุณนะฮะเด้อเบิ่งยาเด้อไร้ซ่านขนาดนักขายหนยาก็บ่ได้หดเลย
ขนาดอะไรสร้างของเห
ไร้ซ่านเข้าเหเนี่ย นี่ไร้ซ่านคือกันแต่ไร้ซ่านมือ นั่นใหญ่ดูเนี่ย
กามือติ
อันนี้ใส่ยากามือนะกามือ
มือห้อนเหี้ยวตลอดก็เลยเป็น
อืม อากาศก็ดี
ยากามือนะดิผู้ใด
กูรักขี้เล็กกูรัก
มาซื้อได้
ลงมา
ได้ก็ติ
เต็กเราเห็นนะ
ทีขี้เล็กมากินที่กูกินแล้วเด้อ
นี่จ้าได้เขียดพร้อม เออ
อ่าบ่ฮึก็เข้าไปเอาก็ได้อะ
คนอื่นไปเอาก็ได้
ก็สบายให้แกพวกไปเอาอิวอ่ะ
เริ่มฮ้อนกันหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังมีแหงอยู่ไหมคะ
ยายย่อยเดหน่อยนึง
แหงย่อยได้หน่อยหนึ่ง
เหรอ
ใกล้แล้วจ้า
ส่วนเส้นละ
จวนอีกประมาณสองชั่วโมงค่ะ
ส่วนคุณครับวันแรมลูกวะ
จวนจะเสร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอันนั้นนะจ๊ะ
ยายย่อยย้อนเด้อ
เฮ็ดไปเลยเลย
บ่แมนจิกมันตี้ บุลู หกสี่สอง เขาว่าฮอลโลบ่แม่นกิกมัน มันรับสายซ้ำ
ไม่อะ
บ่รู้ เบอร์ให้ก็บ่รู้บ่เคยเห็น
โผล่ขึ้นมา
นี่จ้ากระเทียมกอมกุ้มเลย น้อยๆนิดๆเห็ดนอนเห็ดน้อยได้ส้ม
เปิล ของดีนับลอกใด
กอง เฮ้นี่
น้อยแต่ได้ไล่น้อยๆเน้นไหนเด้อน้อยๆอันถือหานแล้วตันๆเน้นไหน
เขาก็ไปปูหมูเดียวโค เดี๋ยวสามสิบป่ะจับห้าสิบ
โอ้ทำไมเพิ่นก็ได้ให้แล้วเนาะ
เสร็จแล้วก็บอกไว้อะ
เอาน้ำไหนไปยี่สิบเอา
อากาศก็ดีดีลมเย็นได้สวยเด้อ
คนงานก็เก่งจ้า
คนงานก็เก่งมาก มีแต่
มีแต่อะไร
มีโม มีโมกะโมขี้เหลา
มีแต่
มีแต่เราเอาแต่เฮาแต่ฮอน
มีแต่ทีมงาน
กินเหล้าเมาเอาแต่เฮาแต่ฮอน
มามาค้นกันยามกันเด้อ เด้อแตกแล้วนี่ มาเด้อมันนี่มาใส่หาวเด้อมันเนี่ย ใส่หาวกระเทียมเด้อ สวัสดีใจจ้าเบิ่งแดงงามๆแดเออดาดา กูมาแล้วก็มาใส่ บงใส่ก็เอาแล้วเนาะจ้าค่ะโทษได้มาคลิปอันโกยแหมมื้อนี้ก็เอาห่อสำนีเด้อไปใส่หาวกระเทียมใส่ข้าวแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ้านซาซ้อนบนดินเด้อ ฟาวเห็ดแล้วหิ้วข้าวเราสวยแล้ว เนาะ บายบายไว้สัญญาลาใส่ห่าวก่อน